นายและนางคลอสกำลังเตรียมตัวสำหรับวันคริสต์มาสด้วยกัน ลาลิลูกำลังชวนคุณไปงานปาร์ตี้อยู่ มาแปลงร่างบาร์บี้เป็นซินดี้คลอสกัน ภรรยาของซานตาคลอส เธอเตรียมผ้าสำหรับทำชุดเดรส ปักลวดลายและร่างรูป ทำเครื่องหมายรอบคอและติดด้านหลังและด้านหน้า ชุดเดรสเข้าทรงมากเลย ติดแถบขนเฟอร์ปลอมบางๆบนรอยตัด แขนเสื้อและท้ายกระโปรง ผ้าเหมือนกับมีน้ำแข็งมาเกาะเลย เธอจะเป็นไข้เอานะถ้าไม่ใส่หมวกในฤดูหนาว หวีผมตุ๊กตา ดัดทรงที่คาดผมจากเส้นลวด คลุมโครงด้วยริบบิ้นซาติน เติมพลอยปลอมขนาดใหญ่ตรงปลายที่คาดผม ตกแต่งมันด้วยที่ล้างท่อแบบนี้
อืม
เติมเข็มขัดนิ่มๆเข้ากับเอว มุกส่องประกายสวยงามจัง ซินดี้และซานต้าชอบเล่นสเก็ตน้ำแข็งมาก จะมีอะไรน่าตื่นเต้นกว่านี้อีก แถมการได้ดื่มโกโก้ร้อนสักถ้วยใกล้เตาผิง หลังจากเล่นสเก็ตน้ำแข็งในตอนเย็น ยังทำให้รู้สึกดีมากอีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณมีใครสักคนให้กอด หลังจากนั้นไม่นาน ทั้งคู่ก็พบว่าพวกเขากำลังจะมีลูก ว่าที่คุณแม่ต้องมีหมอนนอนพิเศษ พับผ้ายืดครึ่งหนึ่ง และตัดเอาอมยิ้มออกมา ติดมุมแบบนี้ ยัดนุ่นใส่เข้าไปข้างใน พันลูกอมด้วยริบบิ้นซาติน ตกแต่งด้วยโบและต้นฮอลลี่ หมอนใบนี้จะช่วยให้ซินดี้หลับสบายขึ้น นางคลอสตัดสินใจงีบหลับ การทำความสะอาดทำให้เธอเจ็บหลัง เย้ ฉันทำมันก่อนจะไปนอนหลับ ที่รัก ลองใช้หมอนใบนี้ดู
<sighs>
มันสบายมากๆเลย ฉันไม่ต้องพลิกตัวไปมาตลอดคืนอีกแล้ว ขอบใจนะ
อืม
จัดวางกิ่งต้นเฟอร์รอบๆก้านไม้ ตัดวงกลมออกมาจากผ้าสักหลาดสีขาว มันเหมือนต้นคริสต์มาสที่ตั้งอยู่ท่ามกลางเนินหิมะ ซินดี้คลอสได้งานที่น่าพอใจที่สุด คือการตกแต่งต้นคริสต์มาส ไฟต้นคริสต์มาส ก้อนหิมะ ผลเบอร์รี่แช่แข็ง ลูกสน และโบ พวกเรามีทุกอย่างที่คุณต้องการ เกล็ดหิมะระยิบระยับประดับยอดไม้ นี่คือของขวัญ ทั้งคู่กำลังจะได้ของขวัญ เราต้องการต้นคริสต์มาสซานต้าจะจัดการเอง เย้ ตอนนี้บ้านเป็นเหมือนดินแดนมหัศจรรย์ในฤดูหนาวเลย ที่นี่สะดวกสบายมาก ขอบใจนะที่รัก มาตกแต่งต้นคริสต์มาสกัน ติดของตกแต่งเข้ากับลูกปัด ดึงสายเล็กๆผ่านห่วง ทีนี้ก็ห้อยพวกมันได้ง่ายแล้ว ตัดกล่องกระดาษแข็งและประกอบเข้าด้วยกัน ใส่ฟิลเลอร์ไว้ด้านใน เครื่องประดับจะได้ไม่แตกหัก เป็นเซตที่สวยมากเลย มัดริบบิ้นของขวัญรอบๆกล่อง ที่รักฉันเอาบางอย่างมาให้ เปิดดูสิ ว้าว เครื่องประดับต้นคริสต์มาสดูสวยจัง พวกมันจะดูดีมากบนต้นคริสต์มาสของเรา มาตกแต่งมันด้วยกันเถอะ นางคลอสตัดสินใจจัดงาน baby shower มาใช้กล่องเพื่อทำของขวัญ baby shower กันเถอะ ใส่ชิ้นส่วนผ้าบางสีชมพูข้างใน เทกากเพชรแวววาวด้านบน ผูกโบรอบๆกล่อง และตกแต่งด้วยกุญแจเล็กๆ ซินดี้จะรักมันเลย ปาร์ตี้กำลังไปได้สวย แขกทุกคนร่วมแสดงความยินดีกับว่าที่คุณแม่ นี่คือเพื่อนเก่าของครอบครัว คู่รักเยติ พวกเขาเอาของขวัญมาให้ด้วย เอาล่ะ มาดูกัน ว้าว มันแวววาวมาก นางคลอสจะได้ลูกสาว ทุกคนชอบปาร์ตี้นี้มากเลย นี่คือของขวัญคริสต์มาสกล่องหลัก ทำผ้าอ้อมผ้าซาตินสีแดง ทากาวที่ด้านข้าง แล้วตกแต่งด้วยพลอยปลอม ทำรอยตัดบนรูปวงกลม ทำผ้าให้เป็นรูปโคน ตกแต่งด้านข้างของโคนด้วยขนเฟอร์สีขาว ติดพู่นิ่มตรงปลาย อีกไม่นานหนูน้อยก็จะได้ฉลองวันคริสต์มาสครั้งแรกของเธอ ที่รัก ได้เวลาแล้ว ฉันจะเตรียมกวางเรนเดียร์ให้พร้อม พาพวกเราไปโรงพยาบาลที ไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ทุกคนในโรงพยาบาลรู้สึกหนาวสั่นเล็กน้อย ทันใดนั้นก็เกิดพายุหิมะ และสาวน้อยก็คลอดออกมา เรามีชื่อแล้ว เราจะเรียกเธอว่าทิลดา มาทำผ้าห่อตัวเด็กกันเถอะ ผ้าสีเงินกลายเป็นถุงเท้าสองข้าง มาติดพวกมันเข้าด้วยกันให้เป็นหนึ่งเดียว เว้นกระเป๋าและตกแต่งด้านข้างด้วยที่ล้างท่อ โบและใบไม้จะทำให้ดูรื่นเริงขึ้น ได้เวลาเช็คเอาท์ที่โรงพยาบาลแล้ว ทารกสบายตัวและอบอุ่นในผ้าพันตัว วันนี้เธอจะได้เห็นบ้านของเธอเป็นครั้งแรก ในที่สุดทั้งครอบครัวก็มาถึงแล้ว โอ้ทิวด้าคลานได้แล้ว พวกเขาโตเร็วมาก โฮโฮโฮ ระบายรางวิ่งของรถลากเลื่อนเป็นสีเงิน พวกมันดูเหมือนเหล็กจริงๆเลย ทำด้านข้างด้วยกระดาษโฟมแวววาว รูปร่างของพวกเขาเข้ากับรถลากเลื่อนได้เป็นอย่างดี ระบายเบาะหลังและเบาะด้วยสีมุก ระหว่างที่รอให้สีแห้ง ตกแต่งเลื่อนด้วยดาวไม้ เราต้องการใช้กากเพชรเพิ่ม เพิ่มโบที่ด้านหลัง เพิ่มเชือกสำหรับกวางเรนเดียร์ ใส่ผ้าห่มและหมอนไว้ด้านใน ตอนนี้ทารกนุ่มและสบายแล้ว เมื่อทิวด้าโตขึ้นเล็กน้อย กวางเรนเดียร์จะพาเธอวิ่งไปทั่วโลก และตอนนี้ซานต้าเป็นผู้รับผิดชอบการลากเลื่อน พ่อและลูกสาวกำลังสนุกกันมาก อย่าไปรบกวนพวกเขาเลย เธอสามารถจำถุงของขวัญซานต้าได้จากลวดลายของมัน แปะเกล็ดหิมะสีขาวบนผ้าสีเขียว วาดต้นคริสต์มาสระหว่างพวกมัน โปรยกากเพชรสีแดงลงไป ระหว่างที่รอให้สีแห้ง ติดกาวเข้ากับถุง มันน่าจะใหญ่พอนะ สอดด้ายสีขาวผ่านไปด้านบน ใส่ของขวัญด้านใน มันน่าจะใส่ของขวัญสำหรับเด็กทุกคนบนโลกได้นะ เพราะมันเป็นถุงวิเศษไงล่ะ ซานตาคลอสไปเอาของขวัญให้เด็กๆ เขาจะเสียเวลาอีกไม่ได้ ซานต้าร้องเพลง Jingle Bell และบินไปกับกวางเรนเดียร์ในป่าทึบ อุ๊ย กระเป๋าตก ฉันทำหายที่ไหนกันนะ เย้ เจอแล้วล่ะ พวกเด็กๆจะต้องไม่ยกโทษให้แน่ถ้าฉันทำหาย หุ่นกวางเรนเดียร์กลายเป็นม้าโยก ตัดแนวโค้งสองอันมา กวางเรนเดียร์จะได้โยกไปมาบนนั้นได้ ติดลูกปัดเข้ากับกีบเท้า และติดแนวโค้งเข้ากับพวกมัน ระบายสีทั้งชิ้นด้วยสีเมทัลลิก ให้ดูเหมือนว่ากวางตัวนี้ทำมาจากเงิน โปรยกากเพชรลงบนเขาและด้านล่างของม้าโยก เติมกระดิ่งเล็กๆบนริบบิ้นสีแดงเข้าบนคอ พวกเราเหลือแค่ต้องใส่ที่นั่ง ทิวด้าขึ้นมาสิ เธอช่างกล้าหาญจริงๆ คริสต์มาสอีฟเป็นคืนที่สำคัญที่สุดสำหรับซานตาคลอส ฉันต้องแจกของขวัญหลายพันชิ้นเลย โอ้ ฉันเกือบลืมไปแล้ว ฉันรีบมากกับการทำให้เด็กคนอื่นๆมีความสุข จนไม่มีเวลาให้ของขวัญลูกน้อยฉันเลย ฉันมอบกวางเรนเดียร์ที่สวยที่สุดให้เธอ ต้องขอบคุณเวทมนต์ของซานต้าเลย คืนนี้ทุกคนมารวมตัวกันรอบต้นคริสต์มาส มันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดของปี ครอบครัวคลอสขอให้ทุกคนมีวันคริสต์มาสที่สนุกสนาน กดไลค์วิดีโอของเรา กดติดตามลาลิลู และคลิกที่กระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ของเรา